พ่อกี่โมงนี่ พ่อ
45 เที่ยง45
โอ้ยเสียงดัง ไป
แล้วก่อนขึ้นมาเองนะ
นู่นไปนู่น
โอ้ย เด็ก
ไปแล้ว
ยังไม่ใช่อ่ะ
โอ้ย โอ้ยเหนื่อย โอ้ย พ่อเราเคยผ่านทางนี้ไหมรถไฟเอาอะ
ผ่าน
เราเคยขึ้นแล้วมีฝรั่งด้วย นั่งริมหน้าต่างน่าจะเย็นสบายอะ